ลูกรีวิว อี พี สามสิบหกกลับมาแล้วค่ะ
เย
วันนี้ก้ลับมากับรถหกคันเลย
หกคันเข้าใหม่
ค่ะ
รถขายดีติดอันดับของที่ร้านเรา
ใช่
แล้วก็เป็นรถที่ขายดีจริงๆ คุณแม่ว่ารุ่นนี้ติดระดับประเทศด้วย
อืม
เพิ่งเข้ามาวันนี้ ลงเทรลเลอร์วันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็
อ่า
ให้ขับรถ
เข้ามาตรงนี้เลย
มาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราเพิ่งครั้งแรกไหมใช่ไหมคะลูกที่เรามารีวิว
ค่ะ ใช่เราไม่เคยพามาตรงนี้
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นที่เก็บรถสำหรับที่รถเข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้ทำความสะอาดหรืออะไรเราก็จะมาพักตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ
แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันกับที่ตรง
ใช่ใช่
ตรงสาขาสำนักงานใหญ่เรานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือ
เดินจากสำนักงานใหญ่มาได้
ใช่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราซื้อเองเหมือนกันนะคะ ก็เป็นประมาณสักสองไร่ได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ลุย
วันนี้ก็ เออเราจะเริ่มยังไงดีคะลูก
เรามาเริ่มจาก
เราเอาจริงๆอ่ะรถรุ่นนี้มันไม่ได้มีแค่ที่เรามาตั้งนะ มีประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันได้นะคะ
ค่ะ
ราคาขายหรืออะไรยังไงมันก็จะแตกต่างกันไป รถรุ่นนี้เราก็จะเป็นเขาเรียกว่ารถปลดประจำการ
อืม อืม
ของที่แบบว่าเหมือนอาจจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานอะไรสักอย่างนึงเนี่ยค่ะที่เขาเอาไปใช้หรือว่าหน่วยงานเอกชนอะไรอย่างเงี้ยที่เขา
ค่ะ อ่า โอเค
ถึงเวลาเขาก็ปลดประจำการมา ซึ่ง ข้อดีเอ้ยเดี๋ยวเราพูดก่อนรถนี่มัน
ไม่
รถอะไรรถอะไร
คือต้องบอก มันคือ Fortuner สองจุดหก
สอน
วี
นะเอาแย่ปวดหัวอีกแล้ว
สองจุดสี่
โอ้ย รถ Fortuner สองจุดสี่ วี
เพิ่มให้นิดนึง
เออสองจุดสี่
สองจุดสี่
วี ปี สองพันสิบหก นะคะ
ค่ะ
ก็คือ สองจุดสี่ วี เนี่ยมันได้อะไร มันได้ความประหยัด
อ่า
อ่าถ้าเทียบกับตัว สองจุดแปด เพราะว่าตัว Fortuner รุ่นนี้มันจะออกมาสอง
สรุป สองจุดหก ไม่มีจริงใช่ปะ
มันมีสองสอง สอง สอง สี่ สองจุดสี่ กับ สองจุดแปด
โอเค
นะคะ ถ้าใครต้องการแรงหน่อยก็ สองจุดแปด ถ้าใครต้องการความประหยัดก็ สองจุดสี่
ค่ะ
ก็คือถ้าขับนอกเมืองก็ประมาณใช้ประมาณ สิบห้า กิโลลิตร
ค่ะ
แต่ถ้าเดินมานี่
นะ
แต่ถ้าเป็นอ่า แต่ถ้าเป็น ขับในเมืองก็ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลลิตรวันนี้ช่วยแม่หน่อย
ไม่ คือวันนี้ต้องบอกเลยว่ามัน challenge มาก เพราะมันเพิ่งเข้าใหม่ พอมันเข้าใหม่เสร็จปุ๊บมันไม่
เออ ไม่มันเข้าใหม่แต่รุ่นเนี้ยเราขายไปหลายสิบคันแล้ว
ใช่อ่ะ
อ่าแต่อันนี้ล็อตใหม่มาคือเราเอาเข้ามาทีละล็อตละล็อตขึ้นเทรลเลอร์มาทีละเทรลเลอร์
ไม่พอมันพอมันเข้าใหม่มันไม่มีป้าย
เออเพราะว่าเราเนี่ยจริงๆอ่ะรถรุ่นนี้เรามีประมาณ
ให้ลอกการบ้านแล้ว
สี่สิบห้าสิบ คัน แต่เราทยอยเข้ามาทีละประมาณ
ค่ะ
สิบ คัน สิบ คันอะไรประมาณนี้ค่ะลูก
อืมอืมอืม
แล้วก็ก็ขายออกไปหมดเรื่อยๆแล้วก็มีตั้งแต่ไมล์หลักหมื่นแสนต้นแสนกลางแสนปลายนะคะ ถ้าลูกค้ามาเสร็จเนี่ยมาดูรถเนี่ยมันก็จะตามราคาไปก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
โอเค พูดถึงล็อตนี้ก่อนเลยดีกว่า ล็อตนี้คือ สตาร์ท เริ่มต้น แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน
แปดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทก็คือ
บาท หกคันเนี้ยมีอยู่คันหนึ่งใช่ปะ ที่แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน
ก็ต้องมียังไงต้องมี
บาท
แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทก็คือเริ่มต้นนะคะ ก็คือแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยซื้อเงินสดอาจจะต้องมี คิดแวตขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเป็นเป็นรถนิติบุคคลนะคะแต่คุณแม่เนี่ยให้ให้พี่ก็พามาดูอย่างเงี้ยมันจะมีคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูรถสภาพเดิมๆที่เราเอาลงจากเทรลเลอร์เลยนะคะก็คือพี่เขาอาจจะล้างสีนิดหน่อยนะคะล้างสีมาแต่ว่าเรื่องภายนงภายในเรายังไม่ทำอะไรเลยนะคะเพราะวันนี้เห็นพร้อมกันเลยนะคะว่าลงเทรลเลอร์มาแล้วมาตั้งตรงนี้แล้วก็เห็นพร้อมเราเลยน้องขิงลองเปิดให้ดูก่อนนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ
แบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ ค่ะ ค่ะ ได้ ป่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาดูเลยแต่ว่าข้างในเหมือนกันทุกคัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกับที่เราเห็นภายนอกเหมือนกันทุกคันไม่ใช่
หนูคุณแม่สังเกตนะ
ค่ะ
เออรถคันนี้ได้ยางเป็น Bridgestone นะ
โอเค
อ่าได้ยาง Bridgestone
อ่ะ รถปีสิบหกคันนี้ไมล์แสนห้า
อืม ไม่แสนห้าตัวนี้แหละลูกค้าจะได้ราคาแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน
เป็น
บาท
Engine Start แล้ว
อืม เป็น engine start นะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ขึ้นไปด้วย นะคะ
เกียร์ออโต้หมดทุกคัน
เป็นเกียร์ออโต้ทุกคันนะคะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อแต่งเป็นลายไม้เนี่ยมันมี paddle shift อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ
ใช่
paddle shift อยู่ด้านข้าง
ค่ะ พวงมาลัย multifunction แล้ว
เออแล้วก็มีโหมดการขับสองโหมดนะ มี Eco Mode กับ Power Mode นะคะ
Power
Eco Mode ก็คือพวกโหมดประหยัด แต่ถ้าต้องการแบบว่าใช้งานแบบอัตราเร่ง
ค่ะ
Full Option ก็เป็น Power Mode มีสองแบบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วรถตรงรถรถรุ่นนี้มันดีอะไรรู้ป่ะลูก มันเป็นรถที่บอกว่ามันเป็นรถปลดประจำการใช่ไหมคะ เป็นรถนิติบุคคลเนี่ย มันมีข้อดีตรงที่ว่าเอ่อเขาเช็คศูนย์ทุกระยะ เข้าตรวจเช็คศูนย์ทุกระยะ คือเรื่องประวัติเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
อืม
แล้วบอกได้อย่างหนึ่งคือรถที่เราคัดมาที่บริษัทเราอะค่ะลูก คือคือหนูเข้าใจไหมว่ารถที่บริษัทเรามันต้องเป็นรถเกรดอะไรเอ้ยผิดไว้ก่อนดิคุณแม่พูดเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อขอโทษขอโทษฟังเพลงอยู่
อืมเออนั่นแหละ ก็คือปกติรถที่เอามาเนี่ยก็คือใจนี่หมดเลย
ค่ะ
เข้าศูนย์เช็คระยะตลอด แล้วก็ประวัติเนี่ยไม่ต้องกลัวแน่นอน แล้วก็รถที่เราคัดมาที่ร้านเราเนี่ย ถามว่ารถรุ่นนี้ออกมาเยอะมากนะคะลูก
ค่ะ
แต่ว่ารถที่ร้านเราก็คือเราคัดเฉพาะที่มันเกรด A จริงรถเกรด A เป็นไงลูก ลองพูดให้ผู้ชมเขาฟังหน่อยดิคะว่าเป็นยังไงบ้าง
รถเกรด A คือรถที่คานของรถเนี่ย ยังเป็นเอ่อสภาพเดิมอยู่ แล้วก็ไม่มีการชนหนัก
อืมก็คือก็คือเอาเงี้ยคุณแม่สรุปง่ายคือโครงสร้างหลักเดิมๆโครงสร้างหลักก็คือมันเดิมหมดทุกอย่างนะคะ
อ่า ใช่ ค่ะ
บางทีเนี่ยอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ารอยขีดข่วนเนี่ย
รอยขีดข่วนคืออะไร
มัน อ่ารอยขีดข่วนประมาณไหนอะไรยังไงที่เราคัดมา
คือคือยังเกรด A อยู่
ใช่ก็คือมีรอยขีดข่วนไม่ได้ชนตึ้มตั้มอะไรมาเนี่ยก็คือเหมือนว่ายังเป็นเกรด A อยู่
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลย
อ่าแต่ที่เราขายบางทีเราขายราคาต่างกันบางทีเราอาจเอ้ยอันนี้ใช้งานเยอะมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยเราอาจจะปรับราคาอาจจะ
ค่ะ มันมันจะมีเรื่องเลขไมล์ด้วยใช่ใช่ใช่
ห่างกันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ยก็คือดูเลขไมล์กันเป็นหลักแต่ว่าด้วยสภาพด้วยอะไรแทบไม่ต่างกันเลยนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมคะลูกขนาดเราเอามาเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเข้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 าสู่ทุกระยะเลยนะคะเขาตรวจเช็คทุกอย่างทุกระยะเลยว่าอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเขาเนี่ยโตโยต้าอะไรเนี่ย quality service เนี่ยเขาก็เข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะรถว่าเราไม่มีกลับเขาเลยอะไรนะไม่ไม่มีกรอไม้
อืมอืมอืม
นะคะก็คือมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วก็อะไรยังไงต่ออ่ะปิดเครื่องอ่ะเย็นแล้วก็ไม่อยากจะลงจากรถละ
โอเค
อืม
เดี๋ยวให้ดูข้างหลังไหม
อืมข้างหลังอ่ะ
ค่ะ
เนอะ
เฮ้ยคันคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าหมดแล้วเนาะ
อ่า แล้วก็ภายในเขาก็ทำสวยนะเมื่อกี้เบาะสีน้ำตาล
โอเค ภายในเบาะสีออกน้ำตาลแดง
อ่าได้ อ่าอันนี้ก็เป็น
อันนี้กด
เป็นระบบระบบเอ่อกดแล้วก็ออก
กดแล้วออก
หนูรู้เปล่าว่าเขาบอกว่าเวลาเรากดลงอ่ะ มันมันมันจะไม่ไม่นั่นละมันจะไม่หนีบหัวเรานะ มันมีระดับเซ็นเซอร์นะ
ทำยังไงก็ไม่หนีบ จริงเหรองั้นงั้นเดี๋ยวหนูลองกดแล้วเดี๋ยวคุณแม่ยืนรอนะ
จริง อ่าได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะรู้ เดี๋ยวนะ ไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
เปิดปิดอัตโนมัติอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคเนี่ยคุณแม่ลองปิดกัน
เราจะลองเอาหัวเข้าไป
อ่า ดีไหมจะดีไหมเนี่ย
จะดีเหรอ จะดีเหรอกลัว
warning
เป็นไหนเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยแขนหายนะไม่กล้า
แขนหายนะ ไม่กล้าเอาหัวไปลอง เฮ้ย แต่เขาบอกว่ามันมีระบบเหมือนเซ็นเซอร์นะ
อ้าวเหรอ
ว่ามันเจอคนมันจะไม่นี่ยังไง เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
โอเคโอเคอ่าเอามาเอามา
ไม่แต่คุณแม่ไม่เอาหัวไปลองนะ
<laughs>
เนี่ยค่ะ ภายใน เดี๋ยวดูด้านหลังกัน
ค่ะ
อ่า ด้านหลังก็จะมี
อ่าเบาะเจ็ดที่นั่ง
ก็ คุณคุณแม่เห็นแบบ Fortune
พับขึ้นได้
Fortuner นะเขาแทบไม่ค่อยเปลี่ยนรูปแบบในการเรื่องเบาะเรื่องอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันจะออกแบบสไตล์เดิมๆมาตลอดเลยนะคะ แต่คุณแม่ชอบอย่างหนึ่งรุ่นนี้ก็คือได้มันได้เป็นเบาะสีน้ำตาล
อืม
นะคะ ได้เบาะสีน้ำตาล ซึ่งมันก็เอ่อรู้สึกคอนโซลหน้าเขาจะทำเป็นลายไม้สีน้ำตาลมันก็
ใช่ใช่ใช่แมชกัน
มันก็ดูเข้ากันอยู่เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยรถมาใหม่แน่ๆเลยเนี่ยไอ้เรื่องนี้ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
เอออันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย จริงๆก็ต้องเอาออกเนี่ยมาใหม่จริงๆ ก็คือเห็นพร้อมกันจริงๆ
โอเค ไม่แต่หลังจากนี้ที่พาไปเก็บงานแล้วน้องก็จะกลับมาน่ารักเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้องในน้องฝ่ายขายก็จะเอาแต่ละคันมารีวิวให้ดู หรือว่าชอบคันไหนก็ให้น้องเขารีวิวรายละเอียดให้นะคะแต่ในทุกอย่างก็คือ
ค่ะ
คือเราเชื่อมั่น เชื่อมั่นได้เลยว่าฝ่ายจัดซื้อเราอะค่ะ เขาคัดอะไรที่มันมีคุณภาพให้แน่ๆค่ะ
โอเค
ไม่ต้องห่วง
งั้น งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูไหมว่ารอยขีดข่วนแบบไหนที่เรายังยังพูดได้ว่าเป็นเกรด
อืม ใช่คือ
A อยู่
คือใช่แล้วอีกอย่าง
เพราะว่าหนูเห็นจากคันข้างๆแล้ว
ไหนลูก
คันนี้
เออ พวกเนี้ยเราจะเก็บให้
คันคันนี้มันเก็บได้
อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
คันนี้หลังจากนี้พอเอามาวางขายตรงนี้ก็จะหายไปแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้คือเห็นไหมคะ เราเห็นพร้อมกันเลย มันอาจจะเป็นรอยถลอกรอยพวกนี้เราเก็บงานให้หมดนะคะ
ค่ะ อืม
อ่ะก็คือ คือมันเป็นธรรมชาติของรถมือสองอะค่ะ ที่มันจะต้องมีบ้างอะค่ะ
ใช่ใช่เข้าใจ
รอยขีดข่วนรอยอะไรเราก็เก็บให้มันดูสบายตาหน่อยนะคะ
ค่ะ
เออเนี่ยคุณแม่ก็เพิ่งเห็นพร้อมหนูนะคะ
อืม
เนี่ย
เรื่อง
เรื่องไอ้สภาพรถเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนที่จะซื้อพี่ที่เขาไปเป็นฝ่ายจัดซื้อของเราเขาก็โทรรายงานคุณแม่แล้วว่า
อ๋อ ค่ะ
เอ้ย
มันแต่ละคันจะมีตรงนี้
มันลดเข้ามาเยอะนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คัดได้ประมาณนี้
ต้องเก็บกี่ชิ้น
แล้วก็จะมีประมาณเนี้ยขิงเนี่ย
ใช่
เห็นไหมคะคิ้วมันแตกหน่อย
ค่ะ
แต่เราก็เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยเราก็ซื้อเปลี่ยนให้ใหม่
ก็ต้องเปลี่ยนคิ้ว
หรือของศูนย์เปลี่ยนให้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยหนูเวลาหนูขึ้นรถน่ะ
ค่ะ
หนูถือกุญแจมันก็เปิดอัตโนมัตินะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ตัวเนี้ยถือว่าเปิดเปิดอัตโนมัติเป็น
แค่ถือ
อืม
สมมุติสมมุติล็อกไว้ก่อนนะ
อืม
กดกดล็อกนะคะ
อ่า
กดล็อกข้างบนสุดเลย อ่ะล็อกแหละ
เฮ้ยหนู
แต่หนูไม่ได้กดอะไรนะ
เราควรจะเปิดให้ดูแต่ละคันไอ้สักคันไหม
อ้าว ไม่ออก
หนู
โดนหลอกคุณแม่
ออกสิ ออกสิ เห็นไหมเออ
อ๋อ ออกก็ได้
ออกเลยเห็นไหม
โทษโทษ
เดี๋ยวเปิดฝาหน้า เปิดไอ้ฝากระโปรงหน่อยลูก
ได้ได้ได้เอาคันนี้ใช่ไหมคะ
เอาคันนี้ก็ได้ค่ะ ลองดูดิว่า มาดูพร้อมกับ มาดูพร้อมกับคุณผู้ชมเลย
แต่ว่าแต่ว่ารอบนี้เหมือนเราจะไม่ได้เน้นว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่
ก็คือไม่เน้นค่ะแต่คือก็คือบอกเลยว่ารถรุ่นนี้ก็คืออ่ารถรุ่นนี้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาถามดีกว่า เพราะมันเข้ามาพร้อมกันหกคัน
รถรุ่นนี้ก็คือเริ่มต้นที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
อ่ะค่ะ
ไม่ประมาณสักแสนกลางๆ หน่อยๆ เออช่วยคุณแม่หน่อยคุณแม่ก็เตี้ย โอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่ โอเค
ไม่ใช่อันนี้เหรอคะ
อันนี้ก็ได้ เอ้ยอันนี้เหรอเนี่ย
นั่นไง
เออ นั่นไงเห็นไหม
นั่นไง
อันนี้ก็ได้
มันได้สองที่ค่ะ
ได้สองที่โอเค นะคะ ก็เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยโหขิง
อืม
นี่รถเข้ามาใหม่ๆนะคะเนี่ย
อ้าวอ่ะโอเคนี้เข้ามาใหม่อันนี้คือสุ่มเปิดเลยนะคะจากหกคัน
อ่า ใช่ สุ่มเปิดจากหกคัน ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยสำหรับเราสองคนแม่ลูก
อ่า
คือสโลแกนเราเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้น ไม่มีการหมกเม็ดกันเกิดขึ้นเด็ดขาดนะคะ
ใช่
คือแม่แม่ลูกนี่รีวิวทีไรอาจจะมีบางคนเข้ามาบ่นเฮ้ยมีความรู้หรือเปล่าสองคนแม่ลูกเนี่ย อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆเราก็มีความรู้นะคะ อาจจะมีน้องขิงอาจจะกอกงกงนิดหน่อยอะไรบางที อ่าลอง
ยังเข้ามาแบบยังเข้ามาประจำการไม่เต็มตัวนะคะก็เลยอาจจะมีงงๆบ้างต้องขออภัยไปก่อนเนาะ
เอองงงนิดหน่อยอะไรเนี่ย Fortuner เครื่อง สองจุดหก โอ้โหก็จะเคยได้ยิน
ใช่แต่แต่ถ้าคุณแม่ผิดคนนี้คนนี้ว่าได้เลยค่ะเพราะว่าทำมาสิบปีแล้ว
เออ โหนี่เห็นไหมคะเนี่ยนี่เราเห็นพร้อมกันจริงๆ
<laughs>
ตรงนี้เขาจะทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยไอ้ตรงนี้เรารู้ได้เลยว่ารถยังไม่ทำความสะอาด
ใช่ อืม
เนี่ยคานเดิมหมดทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
คานเดิมคืออะไรที่มันดูหน้าเดิมหน้าสวยเนี่ยก็สบายใจได้นะคะ
ใช่
ก็คือ
เพราะว่ามันเป็นที่ที่จะชนบ่อยที่สุดอ่ะหน้ากับหลัง
ถูก ถูกค่ะคือ
ก็มาดูมันดูน็อตเลยอย่างแรกถ้าคนมาดูรถมือสองทำอะไรคุณแม่เปิดเปิดหน้าดู
อ่า ค่ะ เปิดดูหน้าดูอันอันดับแรกคุณแม่จะดูตรงซีลตรงนี้ข้างบนก่อน
ดูดูน็อตสิ คานมันเบี้ยวไหม
อ่าใช่
สีมันแปลกๆไหม
อืม เออเริ่มได้
อืมอ่า
เริ่มได้เออ เริ่มได้
เอ้ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้
เออ ไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> โอเคก็นี่ก็คืออันนี้เราสุ่มเปิดให้ให้ดูนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่ารถเนี่ย คือถ้ามาซื้อที่เรามั่นใจได้แน่นอน เราสองคนมีหลอกไหม
บ้างล้อเล่น้ไม่เคยหลอกกัน
เฮ ย ไม่เคย แล้วก็คือ
ค่ะ
คือเราสองคนเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นนะคะ
<laughs> ใช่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 
ดูเท่าที่ตาเห็น เพราะว่ารถมือสองเนี่ยคุณแม่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ลูกค้าต้องใส่ใจคือสภาพรถ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะคะ เพราะว่ารถแต่ละคันสภาพก็แตกต่างกันไปแล้วแต่การใช้งานนะคะ
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่ต้องใส่ใจจริงๆ ก็คือเราต้องดูสภาพรถให้น่าให้ให้ดีว่า เอ้ยมันอ่ามีโดนชนไหม
ใช่เพราะคุณแม่เคยได้ยินไหมเรื่องที่ซื้อรถมือสองเขาบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียแต่คือของเราอยากให้อย่างน้อยอะถึงจะเป็นคนตาร้ายเดินเข้ามาก็จริงเขาก็ยัง
อ่า เออเขาก็ยังเขาก็ยังมั่นใจว่าเอ้ยมาซื้อที่เราโอเค
พอมั่นใจได้ว่า เราคัดมาให้ก่อนแล้วรอบนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะคือใช่ค่ะ ก็คือ ไม่ดีเราคืน
อืม
ไม่ดีก็คือคล้ายๆว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยแล้วมันมันไม่ใช่อ่ะมาตรวจจริงๆแล้วมันไม่ใช่แล้วก็ต้องเอาคืนกลับไปนะคะเราจะไม่เอามาตั้งขายแล้วมาหลอกลูกค้าเฮ้ยอันนี้ขายแพงอันนี้มาขายถูกด้วยที่ว่าเอ้ยขายถูกรถมันไอ้นี่ไอ้นั่นนะอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ มา ไม่ไม่ไม่
นะคะไม่ไม่มีอย่างนั้นก็คือเราเราเราก็ขาย
ขายตามคุณภาพของรถ
ขายตามคุณภาพของรถแล้วเราก็พยายามจริงใจที่สุดนะคะเพราะคุณแม่ก็เนี่ยทุกอย่างก็คือบอกน้องขิงเราเห็นยังไงเราก็ต้องพูดให้ลูกค้าฟังอย่างนั้นนะลูก
โอเค โอเค
นะคะก็เป็นไงคะหกคันเนี่ยเอามาโชว์หกคันแต่จริงๆไม่
คืออาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกคันเพราะว่าคือมันเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ
มัน แล้วแล้วรถเนี่ยคุณแม่เชื่อได้เลยว่าใกล้เคียงสภาพใกล้เคียงกันมากต่างกันแค่ไมล์
เพราะมันเข้ามาพร้อมกันอะพูดเลยมันมันขึ้นมาบนรถคันเดียวกันเลย
ใช่สภาพ ใช่ค่ะสภาพใกล้เคียงกันต่างกันแค่ไมล์นะคะ
ค่ะ อืม
เหมือนที่น้องขิงพูดเป๊ะเลย ไม่มีว่าตาดีได้ตาร้ายเสียที่เนี่ยยังไงก็แล้วแต่คุณดูรถเป็นไม่เป็นคุณมั่นใจได้เลยว่ารถดีแน่นอนนะคะ
ใช่ เราคัดมาให้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะอย่างน้อยๆเนี่ยเราเนี่ยมีฝ่ายจัดซื้อซึ่งเขามีประสบการณ์จะยี่สิบปีแล้วคัดรถมามาระดับหนึ่งแล้วนะคะบางทีเนี่ยเราซื้ออาจจะซื้อราคามาสูงกว่าจากสูงกว่าที่อื่นแต่ราคาขายแล้วก็ขายจริงก็ขายพอๆกับที่อื่นนะคะก็คือมั่นใจได้ว่าเรื่องคุณภาพเอ่ยเรื่องราคาเอ่ยสมเหตุสมผลแน่นอนนะคะมีอะไรยังไงก็
ค่ะ
มันมีไหมที่ว่าเอ้ยขับออกไปแล้วเกิดโน่นเกิดนี่กุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กมีบ้างนะคะก็ว่าสไตล์รถมือสองบางทีเราก็ไม่ได้ขับไปเขาเรียกว่าอะไรคะไปลองขับไกลมากหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีเกิดเหตุการณ์แต่บางทีเราก็ดูแล
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็คือไม่ใช่บางทีเราก็ช่วยดูแลช่วงระยะ หนึ่งเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
โอเคไหมอะไรเงี้ยเราก็นั่นกันไปดูแลกันไป
อืมโอเค
อ่าหนูว่าเป็นไง วันนี้
วันนี้ก็
วันนี้ก็คือเราก็อยากจะมาแค่ present ว่าเอ้ยรถเนี่ย
รถเข้าใหม่สภาพเป็นยังไงเชื่อถือได้ขนาดไหน
เอ่อ อ่า อ่าแล้วรถรุ่นเนี้ย มี สี่สิบถึงห้าสิบ คันอย่างน้อยนะคะบางทีอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ก็คือเราก็ซื้อเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นรถที่ขายดีจริงๆนะคะด้วยรูปโฉมมันได้เป็นรถครอบครัวนะคะราคารู้สึกออกป้ายแดงน่าจะมีล้านสามกว่าๆตอนนี้ก็อยู่ที่แปดแสนกว่าก็คือประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ด้วยสีของมันซึ่งคุณแม่ชอบมากๆคือมันดูแลง่าย
เทาลมควัน
มันออกเป็นเทาลมควันแล้วก็ได้แม็กเขาเรียกว่าแม็กอะไรนะหน้าเงา หน้าเงาร่องดำนะคะก็ก็คือมันก็สวยหนูสังเกตดูรถที่ติดเนี่ยยางที่ติดรถมาเนี่ยไม่ใช่ยางจีนยางอะไรนะคะก็เป็นพวกดันลอปพวกอะไรบิสโตนทั้งนั้นเลยนะคะที่ติดรถมานะคะไม่ใช่ยางจีนไม่ใช่แบบว่าเอามาเอายางจีนมามาเปลี่ยนให้หรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ก็ได้เดิมๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
เพราะงั้นก็ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
ก็อยากให้แม่ลูกรีวิวอะไรยังไงคลิปหน้าก็แจ้งเข้ามานะคะแต่รถรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มาก่อนเลือกก่อน นะคะ ก็วันนี้เป็นไงคะลูก
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะวันวันนี้อาจจะดูไม่ได้มี detail อะไรเยอะมากว่าแบบเอ้ยทำไมวันนี้ไม่ได้พาดูทุกคันแต่ละคันเลขไมล์เท่าไหร่อะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคลิปละเอียดอีกมาอีกทีเนาะ
อ่า อ่าใช่ เอ่อเพราะว่าไม่ใช่อะไรที่เอามาตั้งเนี่ยมันก็สเปคเดียวกันหมดไงลูกมันก็เหมือนเรารีวิวแค่คันเดียวก็คือเปิดให้ดูแค่คันเดียว
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ก็จะมีต่างกันแค่เลขไมล์ที่ที่แจ้งไป
ต่างแค่เลขไมล์ใช่ค่ะก็คือ
ค่ะก็ให้โทรมาบอกว่าโอเคกับเลขไมล์ตรงไหน
ค่ะแล้วก็
ดีกว่า
คอมเมนต์ใต้ข้างล่างก็ได้นะคะว่าไอ้พูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะว่าเราก็จะมีบ้างเนาะลูกค้ามาเอ้ยทำไมพูดไม่รู้เรื่องทำไมอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะก็คือเราก็ถึงบอกว่าเราสองคนเน้นให้ดูสภาพเป็นหลักรถมือสองสเปคก็
ค่ะ
เข้า Google พิมพ์ได้เลยสเปครถปีรถปีนี้รุ่นนี้เป็นยังไงรู้หมดนะคะไม่ยากเพราะสมัยนี้การค้นหาทางทางอินเทอร์เน็ตมันมันมันง่ายแล้วเรื่องสเปค
อืม น่าจะแม่นกว่าเราเยอะ
แต่เรื่องสสภาพเป็นหลัก
อ่ะสภาพนี่เป็นอะไรที่
รถมือสอง สภาพเนี่ยเป็นอะไรที่อธิบายด้วยด้วยคำพูดไม่ได้เหมือนกันต้องตาเห็นจริงๆแต่ถ้าเป็นไอ้ที่สเปคเรายังอ่านได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เราสอง
สเปคไม่แม่นบ้างอาจจะต้องขอโทษด้วย
อ่าใช่เพราะ
search Google นะคะ <laughs> เราเล่นเราเล่น <laughs> จะไปทำการบ้านมาทำเพิ่มบ้างเนาะ
<laughs> จริงๆเราก็รู้แหละ เออจริงๆเราก็รู้เราก็รู้แหละแต่บางทีเราก็เอ้ยโอเคเราก็พูดเท่าที่ตาเห็นไปก่อน
อ่าใช
นะคะแล้วก็สเปค
่
option อะไรที่มันลึกๆอยากรู้ก็ใต้ภาพมาเดี๋ยวโทรกลับไปอธิบายให้ฟังว่าอะไรยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ได้
นะคะอ่ะวันนี้เราสองคนพอแค่นี้ไหม
โอเควันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ กดอะไรกันอย่าเพิ่งกดนะขอโทษด้วย
อ่ะ
<laughs> ที่บอกให้ไป
<laughs>
search Google
โอเคค่ะ
จะไม่ทำอีกแล้วสัญญา
งั้นก็เจอกันคลิปอี
โอเคค่ะ
พี หน้านะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหน
วันนี้เราอยู่ที่
ไม่บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ไหน
อ่าบริษัทเพชรยนต์อยู่จังหวัดกรุงเทพนะคะ ไม่มีสาขาอื่นที่จังหวัดอื่นแล้วมีที่กรุงเทพที่เดียวตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่จะอยู่ใกล้ๆกับสวนสยามทะเลกรุงเทพเลย
โอเคค่ะก็คือว่างๆก็แวะมาคุยกันได้นะคะวันนี้เราสองคนก็พอแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ